วสาวเพชรบุรี
นับก่อนนะ
วันนี้ นี่วันนี้ขายสาวสวยแห่งเมืองเพชรบุรีนะครับ วันนี้เขาบอกพระร้านหนึ่งหกแปดนี้หวานอร่อย
โอ้โห เฮ้ยไม่เอา
เหมือนน้ำตาลเพชรบุรีเลยเขาบอกหอมหวานทานง่าย
นี่ดูพระ นี่พระพระ
อืม
นี่พระสวยนะเดี๋ยวพอเข้าไลน์น้องเขาได้บอกเลยนี่
โอ้ไม่เอาไม่เซลดิไม่เซลไม่เซล
ไอ้หนุ่มเมืองเพชร
นี่ครับก็ต้องบอกนะฝากพี่ๆไปติดตามน้องด้วยในไลฟ์สดนะครับน้องซื้อดีนะ
นะ <laughs> อ่า
เนี่ยกองละหมื่นนี่กองละหมื่นซื้อเลยไม่หยุดองค์เดียวนะ
อ่า
เลี่ยมทองบล็อกนวานเนี่ยครับนะน้องจบไปเกือบสี่หมื่นกว่าๆเกือบห้าหมื่นนะครับ
อ่า
ไปตามแบ่งน้องเขาแล้วกันในไลฟ์นะอ่านี่
พระโคตรสวย
นะครับจมูกสวยมากผิวสวยมากนะ
เฮ้ย เท่าไหร่ซื้อผ้าองค์เดียวจ่ายแสนกว่าเลย
นับก่อน นับก่อน
ซื้อดีซะด้วย
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรอู้อู้
ซื้อดีซะด้วย
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรอู้อู้อู้
ซื้อดีซะด้วย
ไอ้หนุ่มเมืองเพชรอู้อู้อู้